อันนี้เอาตัวมานั่ง
ส้ม น้ำตาลถั่วพริกอันนี้น้ำหมูแดงนะคะ อันนี้บะหมี่น้ำเกี๊ยว อันนี้จัมโบ้ใช่ไหม โอ้ อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่8:30อะจ้ะก็เริ่มเปิดแล้วก็ปิด 4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ซื้อเท่าไหร่ก็เราแรก
ถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อน
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไม่ทุกวันอ่ะหยุดทุกวันที่ 1 กับ 16
ลูกค้าส่วนใหญ่กินราคาที่กี่บาทคะ
ทุกอย่าง
ส่วนมากจะกินจัมโบ้จัมโบ้แล้วก็โบโบ้
อ๋อมีเคยกินแบบอันใหญ่สุด
ร้อย
มี
180
ใส่ประมาณกี่ก้อนคะถ้า100
8 ก้อน
โอ้เยอะนะแล้วเขากินหมดไหมคะ
หมด8 ก้อนแล้วก็เกี๊ยวด้วย หมด
ตรงนี้เรียกที่ตั้งว่าอะไรคะ
เรวดี 79
อ๋อโอเค
เรวดี 79